เคยเจอปัญหาไหมครับ ซื้ออุปกรณ์ Zigbee device มา แต่ไม่สามารถใช้งานกับ Home Assistant ผ่านทาง zigbee to mqtt ได้ วันนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกัน พบกับผมไก่คณิตในรายการ Wit Kub Kanis สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำตัว Custom File สำหรับใช้ในกรณีที่เราซื้ออุปกรณ์ Zigbee device มานะครับ แต่ว่าบังเอิญว่าตัว zigbee to mqtt เนี่ยยังไม่รองรับนะครับ เช่น อันนี้ผมได้สวิตช์ของ Terncy มาอย่างที่เพื่อนๆทราบในคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เขาส่งตัวอย่างมาให้ผมลองเล่นนะครับ ผมก็ลอง add ตรงๆเข้าไปเลยใน zigbee to mqtt นะครับ ปรากฏว่าไม่ support ครับ เวลาไม่ support เกิดอะไรขึ้นก็คือตรงเนี่ยครับ expose มันไม่มีอะไรให้ให้ใช้งานเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะกดปุ่มอะไร มันก็ไม่สามารถมีอะไรตอบสนองมาทั้งสิ้นแถมขึ้น error มาเต็มไปหมดเลยนะครับ อืมวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีกันว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกผมอยากให้เพื่อนๆลองเอ่อเปิดเข้าไปที่เว็บไซต์ zigbee two mqtt dot io นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเว็บไซต์หลักของ zigbee to mqtt นะครับ ทีนี้มันจะมี section หนึ่งครับบอกว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่ support นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีบอกว่า อ้าว ถ้าเกิดอุปกรณ์ Zigbee น่ะไม่ถูก listed เข้ามาในนี้เราจะทำยังไงนะครับ ก็ดูที่ how to support new devices เลยนะครับ อืม ตรงนี้ก็จะมีวิธีการขั้นตอนเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสรุปหลักๆนะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆทำการเปิด debug mode ก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว supervisor นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ zigbee to mqtt นะครับ เข้าไปที่ configuration นะครับ ตรง log level ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น debug mode นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นทุกการส่ง message ของ เอ็ม คิว ที ที เข้ามานะครับ โอเค พอเปลี่ยนแล้วก็ทำการ restart นะครับ พอทำการ restart ตัว zigbee to mqtt แล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ zigbee to mqtt เลยนะครับ ทีนี้พอ pairing พอมันขึ้นมาเป็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือปล่อยมันนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปที่ log ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดหนึ่งปุ่มนะครับ ที่ตัวอุปกรณ์ของเราว่ามันโชว์อะไรขึ้นมาบ้าง อ่ะไม่ต้องตกใจตัว error นะครับ ให้ copy ตรงนี้ทิ้งไว้ อันนี้ผมทำการกดปุ่มปุ่มเบอร์สองคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แปะเข้ามา ดูว่า log มันมีอะไรบอกตรงนี้บ้างนะครับนี่ขยายฟอนต์เรียบร้อยนะครับ จุดที่เราสนใจนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะตัดบางอย่างทิ้งแบบ warning เนี่ยเราไม่สนใจนะครับ ลบทิ้งไป warning ไม่สนใจลบทิ้งไปนะครับอ่ะข้อมูลที่เราสนใจจะมีด้วยกันสองชุดนะครับ ชุดแรกก็คือข้อมูลที่ได้รับ message มาจากตัวสวิตช์ของเราคือตัวนี้นะครับ โดยที่ type เป็น raw นะครับ cluster เป็น อะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็น Data ที่มีความสัมพันธ์ ซึ่ง Data ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องลองเล่นเองนะครับว่าแต่ละอันหมายความว่ายังไง ซึ่งผมเข้าใจว่าตรงนี้มันอาจจะบางอันอาจจะแปลว่าคลิก บางอันอาจจะแปลว่ากด double click บางอันแปลว่ากดค้างนะครับ ซึ่งเราต้องมาสร้าง condition กัน เดี๋ยวผมจะมาลองทำแบบง่าย เอาแค่แบบกดคลิกเดียว แล้วก็ detect ของมันนะครับ ซึ่งสวิตช์ตัวซึ่งซึ่ง wall switch ยี่ห้อ Terncy ตัวนี้ที่ปุ่มนะครับ ถ้าเกิดได้ลองเล่นแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะพบว่าเวลาเรากดปุ่มทีนึง มันจะมีไฟบอกว่าเปิด กดปุ่มอีกทีนึงจะมีไฟบอกว่าปิด แต่ว่ามันจะมี สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ โดยอันนี้เดี๋ยวพอผมขอ enter ลงมานะครับ เพราะว่าหน้าหน้าจอมันไม่มันไม่เต็มนะครับ อืม โอเค ขอ enter ลงมา ให้หน้าจอมันเป็นงี้ อ่ะ ครับ อันนี้คือ message ที่ได้จากการกดปุ่มหนึ่งครั้งของปุ่มเบอร์สองจากหน้าจากหน้าปุ่มที่มี สี่ ปุ่มนะครับ ข้อมูลที่สำคัญก็คือ หนึ่ง entity คือชื่ออะไรนะครับ ชื่อ device สอง คือ type message อะไร สาม คือ cluster อะไรนะครับ แล้วก็ data นะครับ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราก็เดาเอานะครับว่าอ่ะ endpoint สอง น่าจะมาจากการกดปุ่มที่ สอง เพราะฉะนั้นถ้ากดปุ่มที่ สาม endpoint ก็ต้องเป็นเบอร์ สาม นะครับ ทีนี้ on off ก็คือตรงนี้นะครับ ผมก็เดาเองว่าถ้ากดให้มันปิดมันก็เป็น ศูนย์ แล้วก็กดให้มันติดมันก็เป็น หนึ่ง นะครับ หรือเพื่อนๆลองกดเล่นดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะครับว่า หนึ่ง กับ ศูนย์ เป็นยังไง ซึ่งแต่ละแต่ละอันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองกดให้มันปิดนะครับ อ่ะ ถ้ามันมันปิดเนี่ยเพื่อนสังเกตว่าตรงนี้มันจะขึ้น ศูนย์ อ่ะผมกดปุ่ม หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งให้มันเปิด เนี่ยครับ on off ตรงนี้มันจะขึ้น หนึ่ง แล้วก็ endpoint เป็น หนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้มาทำไฟล์กันนะครับ เริ่มต้นเลยก็ไป copy template มาจากตัวที่เขามีให้ตัวอย่างนะครับ ซึ่งผมก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูจากนี่แล้วละกันนะครับ เซฟไฟล์ให้เซฟไฟล์เป็นชื่อโมเดลของเราจะได้ง่ายนะครับ อืม ก็ข้างบนตรงนี้ก็ช่างมันครับ ลอกตามเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ลอกตามเข้ามาเลย เราจะเริ่ม customize ก็คือส่วนนี้ครับ ที่เป็น con แล้วตรงนี้อยากตั้งชื่ออะไรก็ตั้งนะครับ เป็น converter นะครับ cluster คืออะไรนะครับ กลับไปดูที่ กลับไปดูที่ไฟล์ของเรา cluster มันบอกอ่ะ cluster ของผมได้ข้อความว่า on off นะครับ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์เนี่ยจะได้ค่า cluster ที่ไม่เหมือนกัน ผมได้เป็น on off เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ใช้เป็น gen on off เข้ามานะครับ type เราก็ไปดูตรง log ครับว่า type อ่ะ type ของ message ตัวนี้มันใช้คำว่า attribute report ซึ่งแน่นอนแต่ละอุปกรณ์เนี่ยส่ง message ไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ทำการ copy ตัวนี้ เอามาแปะตรง attribute report ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น convert อันนี้ก็ copy code เข้ามานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไร แต่ว่าตรงนี้เราต้องเราต้องทำเองแหละ part ตรงนี้นะครับ ซึ่ง part ตรงนี้ความหมายของมันคืออะไร ความหมายของมันคือผมต้องการจะสร้าง expose ค่า action เอ่อ expose คืออะไร expose คือไอ้ตรงนี้ครับ expose คือสมมติว่าสวิตช์ทั่วไปอ่ะสมมติสวิตช์ห้องแต่งตัวใช่ไหมครับ ก็จะมี expose ไอเนี่ยอันนี้คือ expose คำว่า state อันนี้คือ expose คำว่า link quality แต่ถ้าเกิดผมไปลองดูสวิตช์สี่ปุ่มอะสวิตช์สี่ปุ่มอะ expose ตรงนี้มันจะมีคำว่า action เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะสร้าง expose action สำหรับตัวปุ่มอ่า Terncy ของเรานะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอ่าเดี๋ยวผมต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นแล้วก็ return type เป็น action นะครับอืมโดยที่ผมรู้อยู่แล้วว่าค่าที่มันส่งมาเนี่ยเอ่อมันส่งมาแค่ message ข้อมูลสำคัญที่จะมาสร้างโค้ดตรงนี้ ถ้าเราดูที่ log นะครับ มันก็อยู่แค่ส่งมาเป็น on หรือ off นะครับ แล้วก็ endpoint เบอร์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันของผมในใน constant ตรงนี้ของผมก็คือไม่มีอะไรมากเลย ก็ขอให้ convert นะครับ โดยการดูที่ message ที่ endpoint ไอ ดี ถ้า endpoint ไอ ดี เท่ากับหนึ่งนะครับ ของ JavaScript ก็เป็นเท่ากับ สาม ตัวนะคือเท่ากับ ถ้า endpoint ไอ ดี เท่ากับหนึ่งก็แปลว่า ตอนนี้เรากดปุ่มที่ หนึ่ง อยู่นะครับ กดปุ่มที่ หนึ่ง อยู่นะครับ ผมก็ไปใส่ตรงนี้เลยครับ ไปเช็คต่อว่าถ้า data ที่ส่งมา on off มีค่าเป็น ศูนย์ ก็คือเนี่ยครับ message data message data แล้วก็ dot tag ชื่อ on off นะครับ ถ้ามีค่าเป็น ศูนย์ ถ้ามีค่าเป็น ศูนย์ ก็แสดงว่าปุ่มที่ endpoint เท่ากับหนึ่งที่เราเช็คเข้ามาแล้วเนี่ยมีค่าเป็น off ไม่งั้นก็ให้เป็น on นะครับ อ่า เสร็จแล้วปั๊บผมก็ copy อันเนี้ยมาใส่ใน condition ของ endpoint เบอร์สอง endpoint เบอร์สาม แล้วก็ endpoint เบอร์สี่อ่าผมเติมอีกอันหนึ่งเผื่อมัน error ก็คือ else ให้มันเป็น xxx ออกไปนะครับสำหรับ testing นะครับอ่ะพอผมทำแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็คือเป็นการ mapping แล้วว่าค่าที่ message ที่ตัวอุปกรณ์ส่งมาเนี่ยอยากให้เป็น action ชื่อว่าอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำส่วนสุดท้ายครับ ส่วนสุดท้ายคือ definition ที่เราต้องออกไปนะครับ Zigbee model ให้เราใส่ตัวชื่อโมเดลของเรานะครับ แล้วก็ชื่อโมเดลของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้มีผลก็คือเวลาเรา mapping เนี่ยเราจะได้ทำครั้งเดียว หลังจากนั้นถ้าเกิดมีตัวไหนที่เป็นโมเดลนี้มาเนี่ยเราไม่ต้องมาทำ mapping นี้แล้ว ระบบมันจะรู้เองนะครับ vendor ตรงนี้มันก็จะไปโชว์ในในในโปรแกรม zigbee to mqtt นะครับ description ก็คือแล้วแต่เราอยากอยากจะใส่นะครับ ส่วนที่สำคัญคือ expose ครับ ผมต้องการ expose บรรทัดที่ชื่อว่า action ผมก็ใส่ใส่เป็น e action เข้ามา ซึ่งค่าที่ผมจะ expose ก็คือค่าอะไรบ้าง คือค่าตามนี้นะครับ แต่ว่าส่วนส่วนค่ามันจะออกอะไรนั้นก็คือแล้วแต่ข้างบนที่เราจะใส่มานะครับ เรามีข้างบนผมใส่ condition หนึ่ง on หนึ่ง off สอง on สอง off สาม on สาม off สี่ on สี่ off นะครับ ก็คือใส่ไปตามนี้นะครับ ถัดมา fingerprint เราจะสามจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใส่พวกโมเดล manufacturer หรืออะไรก็ได้นะครับ เข้าไปใน fingerprint เพื่อให้ระบบมันไปเรียนว่าถ้าเจอ fingerprint แบบนี้นะครับ ในอุปกรณ์อื่นที่ทำการ pair เข้ามาหลังจากนี้ให้ไป copy วิธีการให้ไป copy ค่าพวกนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากผมขี้เกียจไปอ่านค่า manufacturer นะครับ เพราะว่าถ้าไปดูตอนที่เรา add มานะครับใน log อ่ะมันจะมันจะมี manufacturer เยอะมากเลย ตรงนี้มันจะขึ้นมาตอนที่เรา add หน้าที่เป็น error เยอะๆนะครับ ผมขี้เกียจนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้ไปลอก fingerprint จาก end device ที่ชื่อนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเอาค่าไอ key ของเรา end device มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น from Zigbee ตรงนี้เราก็ใส่ให้เป็นชื่อเดียวกับไอ้ constant converter ตัวนี้ที่เราตั้งมานะครับ ผมตั้งชื่อนี้นะครับ ตอนมาใส่ข้างล่างผมก็ใส่ชื่อชื่อนี้เข้าไปนะครับ สุดท้ายอันนี้ก็เป็นโค้ดที่ template ที่มีให้มานะครับ ก็คือเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วทำยังไงให้เซฟไฟล์นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ .js นะครับอ่าพอเซฟเสร็จนะครับ แล้วก็ไปใส่ไว้ใน เข้า Samba นะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในออกมาข้างนอกเลย มาเข้าในโฟลเดอร์แชร์นะครับ แล้วก็ zigbee to mqtt นะครับ อันนี้คือไฟล์ของผมผมก็แปะลงไปตรงนี้นะครับ พอแปะเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งานครับ เราต้องไป include มันก่อน copy ไฟล์ตัวนี้ไว้นะครับ copy ชื่อไฟล์ กลับไปที่ supervisor ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว zigbee to mqtt แล้วก็ configuration นะครับเดี๋ยวผมขอ copy ก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ใส่ตรงนี้ครับ external converter แล้วก็ add ชื่อสคริปต์ของเราไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ทำการ include ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เซฟเสร็จเดี๋ยวเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ อ่าครับ พอเรา run M Q T T มารอบนี้ สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นคือตอนแรกตัวนี้มันขึ้นว่า unknown ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไปทำการเปลี่ยนเมื่อกี้แล้วให้มันเป็น Terncy ตอนนี้มันก็เลยเป็น Terncy แล้ว แล้วถ้าเกิดเรากดมาดูใน entity ของเราตรง expose นะครับ ตอนนี้มันจะมี action มาแล้ว เพราะเรา expose action ออกมา แต่ตรงนี้เป็น เอ็น เอ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองกดปุ่มดู อ่า กดไปหนึ่งครั้งนะครับ จริงมันกระพริบเร็วมากเลยนะครับ ตรงนี้ อืม ก็คือมีเปิด มีปิด มีเปิด มีปิดตรงนี้นะครับ กระพริบเร็วมากเลย เรามาดูที่ log ก็ได้ครับ ถ้าเราดูที่ log นะครับ สิ่งที่มันส่งมาก็คือถ้าผมกดไปหนึ่งครั้งปั๊บ อ่ะมันก็จะมีเนี่ย payload มาปุ่มหนึ่ง on นะครับ ตรงที่เราตั้งไว้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เราก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ตัวไอ entity ของเรานะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เราก็จะเจอ entity ตัวที่เป็น action ของเรานะครับ ก็คืออันนี้แล้วแต่ชื่อที่เราจะตั้งนะครับ แล้วก็ action คือสิ่งที่เรา export มานะครับ ถ้าเรากดเข้าไปดู ดูเลยตรงนี้มันก็จะมีบอกว่าอ่ะเรามีการกด action นะครับ ค่า state ก็จะมีการเปลี่ยนเป็น on เป็น off เลย ซึ่งตรงนี้เราก็เอาไปทำเอาไปทำการอ่า configure ค่าต่างๆ ได้เลยนะครับ หลังจากนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคการเล่น Home Automation แบบ Smart Smart แบบนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมีทิปเด็ดๆ อีกทีหนึ่งเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดเป็นผู้ชมลำดับแรกๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมไก่คณิตต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ